ท่านผู้ชมครับเรากลับมาชมกันต่อครับในเซตที่สามครับตอนนี้เป็นภาพในบรรยากาศของโรงยิม สองพัน ที่นั่งเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษานครราชสีมานะครับ หลังจากที่จบไปสองเซตนะครับโดยที่นครราชสีมานำสองต่อศูนย์
ค่ะ
ยี่สิบห้า สิบหก ยี่สิบห้า สิบแปด ก็มีการแสดงนะครับการแสดงสิบนาทีนะครับซึ่งการแสดงก็จบไปตอนนี้ก็จะเริ่มในเซตที่สามช่วงนี้ก็เลยให้
ค่ะ
นักกีฬาสองทีมเนี่ยได้มีการวอร์มกันอีกสักครั้งนะฮะแต่ช่วงนี้อาจจะวอร์มกันแบบช่วงสั้น
ได้วอร์ม ค่ะ ค่ะ
ๆผู้ตัดสินที่หนึ่งในคู่นี้ก็คือคุณปัญญามงคลวิทย์นะครับ ขึ้นประจำ ที่แล้วนะฮะแล้วก็ต่อด้วยคุณวิชัยวรรณทวีนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นผู้ตัดสินที่สองนะครับ
กับทีมนครราชสีมานี่ ก็นำมาสองเซตแล้วนะคะเซตนี้ถ้าได้ ก็จะชนะไปเลยในวันนี้นะคะ
แล้วก็จะได้ สามคะแนนนะฮะถ้านครราชสีมาชนะในเซตนี้จะได้สามคะแนนนะครับส่วนทางด้านเชียงรายก็จะศูนย์คะแนนนะครับแต่ถ้าเชียงรายชนะก็จะไล่มาเป็นหนึ่งต่อสองก็ต้องพยายามอีกหนึ่งเซต
ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่จะให้มีคะแนนให้ได้
ค่ะ
คือชนะ สามศูนย์ สามหนึ่ง เนี่ยทีมชนะได้สามคะแนนนะฮะทีมแพ้จะไม่ได้คะแนน
ใช่แล้วค่ะ เชียงรายก็ต้องพยายามอย่างน้อยสุดได้มาอีกสองเซตก็ยังตุนคะแนนไว้ได้นะคะ
ครับ นันทวุฒิแตงกระโทกจะเสิร์ฟให้กับนครราชสีมา แต้มแรกเสิร์ฟยาวออกไปครับเป็นคะแนนของเชียงรายครับ
เชียงรายนี่ปรับบอลแรกอีกสักนิดนึงนะคะก็จะสนุกค่ะ
หมายเลขสิบสองสุเมธีทองปลิวของเชียงราย เสิร์ฟได้ดีครับ แต่ส่งไปแล้วลอยมาตีเลยครับ ยุรนันท์บัวแดงอีกนะครับวันนี้
ตีทุกจุดของสนามเลยนะคะยุรนันท์บัวแดง อยู่แดนหลังก็เล่นรุกจากสามเมตรค่ะ แล้วตีเหนือบล็อกด้วยนะคะ
เอาละครับรับเข้ามาจุดได้แม่ยกบอลบอลสั้นไปครับ ไม่เสียนะครับแต่นี้ยังไม่เสียมาเสียกันตรงนี้นะครับตรงวันชัยทำวิเศษตีได้แต้มมาเลยครับ
ค่ะ การรุกของทางนครราชสีมาจะหนักทางด้านขวานะคะก็คือบีหลังเนี่ยค่ะแดนหน้าก็มีวันชัยทวิเศษนะคะส่วนแดนหลังก็จะมี ยุรนันท์บัวแดงค่ะ
ทางด้านอนุชาเป็นคนเสิร์ฟอีกแล้วครับส่ง
โอ้
โอ้โหเติมตบลงไปได้ครับทางด้านหมายเลขสามครับ
ค่ะ บอลล้นมาก็เขาเรียกว่าหวานหมูนะคะในภาษาของ Volleyball ค่ะ
บอกหวานหมู
ค่ะ
แต่ถ้ารีบร้อนไปเดี๋ยวก็หมูหกได้เหมือนกันนะ อนุชาปิ่นสุวรรณ เปิดไม่เข้ามือเซตนะครับต้องบิดตัวเซตเลยนะฮะ
ค่ะ
ยังจิ้มไปได้ยังอยู่ครับ under ส่งไว้ก่อน ตบลงไปครับทางด้านพิทักษ์อู่สูงเนินครับ คะแนนเป็นของนครราชสีมาสี่ต่อหนึ่งครับ
เนี่ยค่ะมีทั้งตัวหนักและตัวเสริมนะคะพิทักษ์อู่สูงเนินนี่ก็ถือว่าเป็นผู้เล่นที่ทำคะแนนได้ดีมากเลยนะคะ
โอ้และแต้มเดียวที่เชียงรายได้เนี่ยได้จากการเสิร์ฟเสียของนครราชสีมานะฮะ
ในบางจังหวะ ใช่ค่ะ
เอามาที่มือเซตหรือเปล่า แม่จิ้ม จังหวะไม่พอดีนะครับมือเซตกับมือ
ค่ะ
ตีแหวนประดับครับหน้าเก๋ๆครับที่บอกมา
ตบ
ลูกเมื่อสักครู่นี้ทางเชียงรายนี่บอลบอลตัวเซตเซตบอลเอ็กไม่เข้ามือตัวตีนะคะ
ผู้เล่นอีกคนหนึ่งใน
แต่ว่าก็
สองต่อสี่ครับ
ค่ะ
ฟิตซ้อมดี วันชัย
บอลล้น แก้ได้นะคะ ผู้เล่นที่ลอยตัวสูงอย่างวันชัยทัพวิเศษจะได้เปรียบคู่ต่อสู้ตรงที่ว่าถ้าบอลเสียมาสามารถแก้ไขสถานการณ์ได้ง่ายค่ะ
เห็นไหมครับ มนตรีแหวนประดับพยายามใช้เท้าไม่ใช่ไม่สุภาพนะครับสามารถ
พยายามจะใช้เท้าเกี่ยวขึ้นมานะครับสำหรับมนตรีแหวนประดับ
Volleyball นี่ใช้เท้าได้นะคะในการเล่น
อือหือลูกนี้ตบได้บล็อกครับ
ลูกนี้ต้องชมเชียงรายบีทีนะครับที่
แต่บล็อกออกไปนะครับ คะแนนของเชียงรายครับ
เรียกว่ารุกกลับได้ยอดเยี่ยมครับ สมพรวรรณประภาอีกคนครับ
สมพรวรรณประภา
วันนี้ถือว่าฟอร์ม แล้วโอ้โห
เสิร์ฟไม่พลิกนะครับ
อืม
กำลังจะบอกว่าฟอร์มเยี่ยมครับเสิร์ฟติดตาข่ายนะครับ
หกต่อสามครับ
มีพลาดกันบ้าง หมายเลขสี่ของนครราชสีมาโชคชัย
โชคชัยเมื่อเซตที่สองนี้ก็เสิร์ฟดีนะคะได้หลายแต้ม
โชคชัยดิษวงศ์ครับ เสิร์ฟบอล floating นะครับหรือบอลลอยๆนะครับแกว่งแกว่ง อ่าครับหัวเสาครับ พิทักษ์อู่สูงเนิน ตบแบบไม่ต้องรับครับ
ค่ะเขาเรียกว่าตบบอลล้นนะคะบอลล้นคือจะไม่มีบล็อกขึ้นเลยค่ะ ตัวตีนี่ยิ้มเลยนะคะ
อย่าลืมนะครับวันที่ห้ากุมภาพันธ์ครับ นัดต่อไปครับ
เราก็ได้รับ
เยอะๆนะครับ
เกียรติจากคุณ อุสุบันจันทรารังสีครับเป็นอดีตนัก Volleyball ทีมชาติครับเพราะฉะนั้นท่านชมไปก็จะได้รับทราบถึงศัพท์ของ
วันที่
วงการวอลเลย์นะครับที่นักกีฬาเขาใช้กันนะฮะนี่ครับ
ค่ะ
พลสอนดีเสิร์ฟครับ รับเข้ามาโอ้โหนี่ครับสลับกันมาครับลูกแบบนี้
ค่ะ เอ บี ทับวันนี้พิทักษ์เล่นได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะสำหรับลูกนี้
คือวิ่งวนย้อนกันไปย้อนกันมานี่ต้องรู้กันนะครับไม่งั้นเดี๋ยววิ่งชนกันเองนะฮะ
ค่ะ
ที่ให้เกียรติมาเชียร์วันนี้ทำให้สีสัน
Technical timeout แล้วครับ
การเล่นทั้งสองทีมนั้นสนุกสนานมากขึ้น แต้มที่แปดเป็นเวลานอกทางเทคนิคหรือเทคนิคไทม์เอาท์